สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับ Healthy in 5 Minutes by Nutrition กับผมนาถปริยะครับผม ใน EP นี้ผมอยากให้เราทุกคนมาฟังหัวข้อที่ว่า การลดน้ำหนักกับการออกกำลังกายไปในทิศทางเดียวกันจริงหรือไม่ หลายๆคนหรือแม้แต่ตัวผมเองล้วนแล้วแต่เคยใช้การออกกำลังกายในการเป็นทางออกเพื่อลดน้ำหนักมาแล้วนะครับ ผมเองเคยพยายามวิ่งนะครับ ด้วยน้ำหนักตอนนั้นก็ 90 กว่ากิโลนะครับ ใช้ระยะเวลาการวิ่งอยู่ประมาณ 3 เดือนนะครับ ก็ได้ผลที่ดีนะครับ น้ำหนักก็ลงมาประมาณ 1 กิโล แต่จุดหนึ่งที่เมื่อผมได้มาศึกษาทางด้าน nutrition อย่างแท้จริงแล้วเนี่ย อันนี้ต้องขอไหว้ครูอีกนะครับ ขอขอบคุณพี่หมอน้ำ พี่หมอไก่ พี่หมอเชียง และน้องฟ้ามากนะครับ ที่ได้ช่วยปรับเปลี่ยนหุ่น ปรับเปลี่ยนบุคลิกให้ผมมามีรูปร่างและสุขภาพที่ดีเหมือนอย่างทุกวันนี้ ข้อเท็จจริงของการออกกำลังกายกับการลดน้ำหนักนั้น พบข้อเท็จจริงที่ว่าการออกกำลังกายไม่ได้มีผลต่อความอ้วน หรือการลดน้ำหนักเลย เพราะอะไรเนี่ยแหละครับ เพราะทุกคนยังจำได้ไหมครับว่าค่า BMR ก็คือค่าอัตราการเผาผลาญขั้นต่ำที่ร่างกายต้องการนะครับ เทียบกับพลังงานขาเข้าที่นำเข้ามาในแต่ละวันว่ามันมากหรือมันน้อย ถ้ามากกว่าก็เป็นส่วนเกิน เป็นไขมันสะสมทำให้เรามีน้ำหนักหรือส่วนเกิน แต่ถ้าเรานำเข้าพลังงาน BMR ต่ำกว่าค่า BMR ที่ร่างกายเผาผลาญได้ในแต่ละวัน เราก็จะมีโอกาสผอม หรืออย่างน้อยก็จะไม่อ้วนขึ้น อันนี้ทุกคนยังพอจำได้นะครับ แต่เราทำพฤติกรรมแบบไหนกันเลยครับ ก็วันนี้ผมวิ่งออกกำลังกายเป็นระยะทางประมาณนะครับ ประมาณ 8 กิโลนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ถึงเนาะ ใช้เวลาราวๆประมาณ 30 นาที วิ่งเหยาะๆนะครับ วิ่งไม่ได้แบบวิ่งหักโหมอะไร จะเผาผลาญแคลอรี่ได้นะครับ ประมาณนะครับ อยู่ที่ประมาณ 200 ไม่เกิน 250 กิโลแคลอรี่นะครับ ในรูปแบบของการออกกำลังกายประมาณนี้นะครับ แต่เชื่อไหมครับ ข้าว1จานครับที่เราทานไม่ว่าจะเป็นข้าวแกงหรือแม้กระทั่ง ข้าวมันไก่หรือจะเป็นข้าวขาหมู แม้แต่ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามนะครับ ก็ให้พลังงานมากกว่าการวิ่งหรือการออกกำลังกายที่เราเผาผลาญพลังงานไปใช้ได้ถึง 200 แคลอรี่นี่มากกว่ากันถึงกับ 2-3 เท่าตัวนะครับ หรือวันนี้ใครที่ออกกำลังกายเยอะและให้รางวัลกับตัวเองโดยการไปกินหมูกระทะ หรือการรับไปงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนวันเกิดคุณพ่อคุณแม่เชื่อเลยครับ มื้อนั้นทุกคนมีไม่ต่ำกว่า 1,000 กิโลแคลอรี่แน่นอน ตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหัวใจสำคัญของการที่จะลดน้ำหนักได้ไม่ได้อยู่แค่เฉพาะเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ดูอย่างพวกนักกีฬานักมวยนะครับ คนเหล่านี้นะครับ ออกกำลังกายอย่างหนักเพื่อให้เกิดความช่ำชอง เพื่อให้เกิดความชำนาญในกีฬาหรือศาสตร์ที่ตัวเองศึกษาอยู่นะครับ แต่ลองไปถามดูได้เลยนะครับ ไม่ได้มีใครใช้การออกกำลังกายเหล่านี้เพื่อการลดน้ำหนักโดยตรงนะครับหากแต่ปัจจัยสำคัญเลยก็คือเราจะต้องมาปรับครับ ปรับการกินหรือ ถ้าจะพูดให้ลึกลงไปกว่านั้นก็คือเราจะต้องรู้จักการปรับพฤติกรรมการกินของเราให้เหมาะสมกับค่าร่างกายของเรานะครับผมอันนี้ผมยังเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับว่าค่าร่างกายเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจำเป็นจะต้องรู้และจึงจะสามารถกำหนดทิศทางในการลดน้ำหนักของเราได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าการควบคุมพลังงานขาเข้าเป็นสิ่งจำเป็นครับ เพราะว่ายังไงซะการนำออกพลังงานขาออกนั้นก็มีไม่เกิน3ทางครับก็คือเรื่องของ BMR นะครับผมเรื่องของกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันงานการนะครับแล้วก็การออกกำลังกายซึ่งบางคนที่สามารถรักษารูปร่างได้ก็อาจจะต้องใช้เวลาทั้งวันอยู่ในยิมหรืออาจจะต้องทำงานอย่างหนักนะครับในแต่ละวันซึ่งอันนี้หลายๆคนก็ไม่สามารถที่จะเจียดเวลาไปดูแลสุขภาพโดยการออกกำลังกายได้ ดังนั้นเราจึงมุ่งเน้นหรือตัวผมเองจึงมุ่งเน้นแนะนำให้ทุกคนนะครับลองปรับโภชนาการอาหารดูนะครับว่าเราจะสามารถปรับยังไงให้เหมาะสมกับชีวิตและความเป็นอยู่ของเราโดยที่ไม่กระทบกับงานหรือสิ่งที่เราจะต้องทำในแต่ละวันนะครับซึ่งณจุดนี้นะครับผมไม่ได้แอนตี้หรือปฏิเสธว่าการออกกำลังกายไม่สำคัญนะครับแต่วันนี้จุดแรกปัจจัยแรกที่อยากให้ทุกคนลองทำกันและทุกคนสามารถทำได้เลยก็คือปรับพฤติกรรมการกินครับกินมากกินน้อยยังเป็นเรื่องรองนะครับแต่เราจะต้องกินให้ถูกและเข้าใจให้ถูกก่อนว่าร่างกายต้องการสารอาหารอะไรบ้างในแต่ละวัน และเดี๋ยวผมจะนำความรู้นะครับสิ่งที่ผมได้นะครับจากครูทุกคนนะครับที่ได้มาเป็นเทรนเนอร์สอนผมจนผมสามารถเป็นเทรนเนอร์ออกไปช่วยเหลือหรือว่าแนะนำการทานให้กับทุกคนได้เพราะชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ และอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงติดตาม Healthy in 5 Minutes ใน EP หน้าด้วยนะครับขอบคุณครับ